สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้ วันนี้อยู่กับร้านหนึ่ง Channel นะครับ อยู่ในช่วงร้านหนึ่งชมสวนครับ วันนี้ท่านเห็นภาพด้านหน้าก็คือวัวแดงนะครับ เป็นบอนสีนะครับ แต่ว่าวันนี้ร้านหนึ่งมีดอกเข้าพรรษาสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ที่ชอบดอกเข้าพรรษานะครับ วันนี้เราจะได้เจอกับเขียวรวงข้าวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมดอกเข้าพรรษาเขียวรวงข้าวกันครับ ครับนี่คือลักษณะของต้นดอกเข้าพรรษานะครับ ก็จะเป็นต้นยาวๆสูงๆประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ร้านหนึ่งได้มาใหม่นะครับ ทั้งหมด 7 กระถางนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ทั้งหมด 7 กระถางนะครับ เขียวรวงข้าวนะครับ ต้นนี้ได้มาใหม่นะครับ ได้มาพร้อมกับแห้วหมูป่าครับกำลังปลูกใหม่นะครับ ถ้าได้มานะครับ เราต้องรดน้ำแล้วก็ห่อด้วย ถุงปุ๋ยหรือว่าอะไรก็ได้ครับ เป็นผ้าชุบน้ำก็ได้นะครับ ห่อไว้สัก 2 วันนะครับ แล้วก็จะฟื้นตัวทำให้ลำต้นแข็งแล้วค่อยมาปลูกนะครับทำให้ลำต้นแข็งแล้วค่อยมาปลูกนะครับ จะไม่เหี่ยวครับ ก็จะออกดอกสวยต่อไปนั่นเองนะครับ เนี่ยครับคือดอกที่ติดมาอาจจะร่วงบ้างนะครับ แต่ว่า หน่อใหม่จะแทงขึ้นมานะครับ แล้วก็จะออกดอกอีกชุดหนึ่งครับ ออกดอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับคือลักษณะของเขียวรวงข้าวนั่นเองนะครับ เป็นดอกเขียวๆเกสรสีเหลืองนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าสมบูรณ์นะครับ ช่อยาวมากนะครับ คุณผู้ชมวันนี้เราก็มารู้จักกับดอกเข้าพรรษาเขียวรวงข้าวนะครับ ที่อื่นอาจจะเรียกเขียวธรรมดานะครับ เขียวทั่วไปนะครับ แต่ว่าร้านหนึ่งได้ตั้งชื่อให้เป็นเขียวรวงข้าวนะครับ เพราะว่า จะคล้ายๆกับรวงข้าวนั่นเองนะครับ ร้านหนึ่งตั้งชื่อเองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมมันที่บ้านเราก็มีทำไมชื่อไม่เหมือนกัน ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าร้านหนึ่งเป็นคนชอบตั้งชื่อให้ดอกเข้าพรรษา ตั้งเองขายเอง เพราะว่าเฉพาะถิ่นบ้านเรานะครับ ก็จะตั้งชื่อเองทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับค่าต้นสมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะช่อใหญ่ๆ ยาวๆประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นพันไม้ที่มีเสน่ห์มากนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เป็นดอกเข้าพรรษานิยมนำไปไหว้พระนะครับ ดอกเข้าพรรษาก็จะมีหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในสวนนะครับ ยังไม่ออกดอกนะครับ ทยอยออกมาแล้ว เราก็จะได้ชมแต่ละสายพันธุ์กันครับสวยๆทั้งนั้นเลย ใครที่ชอบดอกเข้าพรรษาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ล้านหนึ่งไว้ได้เลยนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับ ท่านจะได้พบกับดอกไม้สวยๆหลายสายพันธุ์แปลกๆเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ท่านจะได้เห็นที่บ้านสวนดอกพบพระนะครับ พันไม้แปลกๆหายากนั่นเองนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งให้ชมดอกเข้าพรรษาเขียวรวงข้าวนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ได้ทั้งเมล็ดนะครับ ทั้งเมล็ดนะครับ แล้วก็แยกกอนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม สมมุติกอนี้มีอยู่4ต้น5ต้นใช่ไหมครับ เราก็แยกออกได้นะครับ ถ้ามันติดกันก็ใช้คัตเตอร์กรีดตรงโคนเลยนะครับ แยกออกเป็น2กระถางได้นะครับ ท่านผู้ชมที่ต้องการ F ไปทำจำนวนนะครับ ถ้ามันกอใหญ่ๆประมาณนี้เราก็สามารถแยกได้นะครับ ให้อย่างละ2ต้นนะครับ2ต้น แยกได้เป็น2กระถางนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับต้นก็จะแข็งแรงมากนะครับ เขียวรวงข้าวต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรง มั่นคงนะครับ สูงยาวมาก ถ้า ปุ๋ยดีดินดีนะครับ ดอกช่อจะยาวมากแล้วก็ใบสวยนะครับ ดูลักษณะของใบสวยมากๆนะครับ คุณผู้ชมนี่คือร้านหนึ่งได้มาใหม่นะครับ แต่ว่าของเก่าจะอยู่ในสวนครับ ยังไม่ออกดอกนะครับ ตอนนี้ได้มาใหม่ครับ ให้ชมความสวยงามของเขียวรวงข้าวนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมดูสิครับ เหมือนรวงข้าวไหมครับ สวยด้วย นะครับ วันนี้ร้านหนึ่งก็ได้ให้ชมเขียวรวงข้าวนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับครับช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลพันไม้ตระกูลขิงข่านะครับ คุณผู้ชมที่ชอบพันไม้ต่างๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็สนใจพันไม้ก็อย่าลืมโทรมานะครับ เบอร์โทรจะขึ้นให้ ด้านบนเลยครับ โทรมาได้นะครับ สนใจพันไม้ต่างๆนะครับ โทรมาได้ครับ วันนี้ร้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ